มาดูกันดีกว่าว่าตลาดโลกล่าสุดเป็นยังไงกันบ้าง บอกเลยว่าวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี่ มีเรื่องน่าสนใจเยอะเลย โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวที่แบบสวนทางกันสุดๆ ระหว่างหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีกับราคาทองคำ คำถามก็คือ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมอยู่ๆ หุ้นเทคทั่วโลกถึงร่วง แต่ในทางกลับกัน ราคาทองคำกลับพุ่งสูงขึ้นซะงั้น เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมกัน งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องใหญ่เรื่องแรกก่อนเลย นั่นก็คือการเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีกันแบบหนักหน่วงเลยนะ โดยเฉพาะที่ตลาดอเมริกา เห็นตัวเลขแล้วชัดเลยดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ว่าลงแล้วนะ แต่ที่โดนหนักสุดๆ เลยก็คือ NASDAQ นี่แหละที่รวมหุ้นเทคใหญ่ ๆ ไว้เพียบ ร่วงไปถึง หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์บอกชัดเลยว่าแรงเทขายเนี่ยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเทคโนโลยีเต็มๆ แล้วทำไมล่ะ ทำไมจู่ๆถึงเทขายกัน ก็ต้องบอกว่าหลักๆ เลยมาจากความกังวลของนักลงทุนล้วนๆ เลยคือที่ผ่านมาหุ้นกลุ่ม เอ ไอ นี่มันฮิตมากใช่ไหมราคาก็พุ่งเอาจนตอนนี้นักลงทุนเริ่มกลับมาคิดแล้วว่า เอ๊ะ มูลค่ามันสูงเกินจริงไปหรือเปล่า แล้วไหนจะเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ที่ยังไม่นิ่งอีก พอเป็นแบบนี้คนก็เลยรีบเทขายทำกำไรกันออกมานั่นเอง แต่ในขณะที่ฝั่งอเมริกากำลังแดงเถือกเลยเนี่ยนะ ถ้าเราบินข้ามทวีปไปดูฝั่งยุโรป โอ้โห จะเห็นภาพที่ต่างกันลิบลับเลย โดยเฉพาะที่ตลาดลอนดอนน่าสนใจมากๆ ในขณะที่ตลาดใหญ่ ๆ ในยุโรป อย่างเยอรมนีหรือฝรั่งเศสเนี่ย ก็พากันติดลบตามอเมริกาไป แต่ดูที่ลอนดอน ดัชนี เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย กลับบวกสวนขึ้นมาได้เฉยเลย แถมบวกแรงด้วยนะ ตั้ง ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ อะไรทำให้ลอนดอนแกร่งสวนกระแสได้ขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่ข้อมูลเศรษฐกิจในประเทศเขาเองเลย คือตัวเลขเงินเฟ้อของอังกฤษเนี่ยมันออกมาต่ำกว่าที่ทุกคนคาดไว้เยอะมาก พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ นักลงทุนก็เลยมีความหวังขึ้นมาทันทีว่า เฮ้ย เดี๋ยวธนาคารกลางอังกฤษหรือ บี โอ อี อาจจะต้องลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ก็ได้นะ เพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจ โอเค พักเรื่องหุ้นไว้แป๊บหนึ่ง ทีนี้เราย้ายมาดูตลาดสินค้าโภคภัณฑ์กันบ้างดีกว่า เพราะในวันเดียวกันเนี่ย มันก็มีอีกเรื่องราวหนึ่งที่กำลังร้อนแรงไม่แพ้กันเลย และเรื่องนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากความตึงเครียดทางการเมืองล้วนๆ เริ่มจากราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ที่นิวยอร์กก่อนเลย ดูตัวเลขสิพุ่งขึ้นไปทีเดียว หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียว ถือว่าเป็นการขยับตัวที่แรงมากนะสำหรับตลาดพลังงานโลก แล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำมันนะที่ขึ้น ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่คนชอบถือกันเวลาตลาดไม่ดีเนี่ย ก็ปรับตัวสูงขึ้นไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นี่มันเป็นสัญญาณชัดๆ เลยว่า มีอะไรบางอย่างกำลังทำให้นักลงทุนต้องวิ่งหาที่ปลอดภัยกันแล้ว เอ๊ะ ว่าแต่คำว่าสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven asset เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่ายๆนะ มันก็คือสินทรัพย์ที่คนมักจะแห่ไปซื้อเก็บไว้ เวลาที่ตลาดหุ้น หรือตลาดอื่นๆ มันดูน่ากลัว ดูผันผวน ซึ่งทองคำนี่แหละคือตัวพ่อของสินทรัพย์ประเภทนี้เลย และนี่แหละคือตัวจุดชนวนของเรื่องทั้งหมดในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ สหรัฐอเมริกาประกาศสั่งปิดล้อมเรือบรรทุกน้ำมันทุกลำที่เกี่ยวข้องกับเวเนซุเอลา แค่ประกาศนี้ออกมาปุ๊บ ความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศมันก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันทีเลย ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมข่าวนี้ข่าวเดียวถึงดันราคาทั้งน้ำมันและทองคำขึ้นไปได้พร้อมๆกัน คือทั้งสองอย่างเนี่ยมีปัจจัยร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือความตึงเครียดทางการเมืองจากเรื่องเวเนซุเอลานี่แหละ แต่มันก็มีเหตุผลเฉพาะตัวของมันด้วยนะสำหรับน้ำมันเนี่ยชัดเจนเลย คนกลัวว่าการปิดล้อมครั้งนี้ จะทำให้น้ำมันจากเวเนซุเอลาหายไปจากตลาดโลก อุปทานน้อยลง ราคาก็ต้องขึ้น ส่วนทองคำนอกจากจะได้อานิสงส์จากความไม่แน่นอนทางการเมืองแล้วเนี่ย ยังได้แรงหนุนจากความหวังที่ว่าเดี๋ยวธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะต้องลดดอกเบี้ยตามมาเหมือนกัน โอเค หลังจากที่เราไล่ดูเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันเดียว ทั้งเรื่องหุ้นเทค เรื่องตลาดลอนดอน ไปจนถึงราคาน้ำมันกับทองคำ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจ จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้กัน ถ้าจะให้สรุปภาพใหญ่ของตลาดเราสามารถมองได้เป็น สาม เรื่องราวหลักๆ ที่ขับเคลื่อนทุกอย่างเลย หนึ่ง. คือความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของ เอ ไอ ที่กดดันหุ้นเทคจนร่วง สอง. คือข่าวดีเรื่องเงินเฟ้อในอังกฤษ ที่ไปจุดประกายความหวังเรื่องการลดดอกเบี้ย และ สาม. คือความขัดแย้งทางการเมือง ที่ดันให้ราคาน้ำมันและทองคำพุ่งขึ้นมา และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยว่า ในเมื่อตอนนี้ทั้งเรื่องเทคโนโลยี นโยบายการเงิน และการเมืองระหว่างประเทศ ทุกอย่างมันดูผันผวนไปหมด แล้วเรื่องราวไหนกันล่ะ ที่จะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดโลกในอนาคตอันใกล้นี้ เรื่องนี้คงต้องเกาะติดสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดต่อไป